สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับซึ่งเป็นลักษณะการเล่นในโน้ตในสายที่สองนะครับดูตามตัวอย่างที่ครูตั๋วได้แนะนำมาแล้วก็ เอามาให้ฝึกนะครับโน้ตตัวนี้นะครับก็จะเป็นคู่ octave กันนะครับกับจากสายที่ สองนะครับก็คือโน้ตตัว B เนาะตรงนี้เนาะแต่ตรงนี้นะครับเราจะ เพิ่ม octave ขึ้นมานะครับตรงนี้เป็นเฟสสิบสองนะครับตรงนี้เฟสสิบสามเห็นไหมครับอ่าโน้ตตัว T ตรงนี้นะครับเช่นเคยครับ T ขยับขึ้นมาก็จะเป็นโดเช่นเคยนะครับแต่ตรงนี้จะชิดกันนิดนึงสิบสองกับสิบสามอยู่ตรงนี้ครับ T โด นะครับ T โดสูงขึ้นนะ ต่อไปนะครับเลื่อนขึ้นอีกนะครับเลื่อนขึ้นปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นโน้ตตัวเล เล นะครับเลนะครับส่วนโน้ตในบรรทัดหน้าเส้นก็จะเพิ่มอีกเหมือนกันนะครับโดขยับขึ้นมาเห็นไหม บนเส้นน้อยนะครับโดก็จะขยับขึ้นเป็นเลนะครับอ่า เขียนนี้ก็ได้ T นะครับโด เลนะครับใครจำเป็นภาษาไทยได้ก็ได้นะใครจำเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับต่อไป เลื่อนขึ้นมาเร นะครับ อีกสามช่องก็จะเป็นโน้ตตัวมีนะครับหรือโน้ตตัว E นั่นเองมีเนาะ นิ้วนี้ก็จะอยู่ที่ช่องสิบเจ็ดครับไล่มาครับ T โดสิบห้า สิบเจ็ดครับ อ่าตรงนี้นะครับค่อนข้างสูงนิดนึง อ่าต่อไปมีกับฟาเช่นเคยนะครับ มันห่างกันครึ่งเสียงนะครับทำเครื่องหมายไว้อย่างนี้นะครับเครื่องเสียงมันก็ชิดกันนั่นเอง อ่า ตัวฟาตัวนี้ครับ นะครับเฟสสิบแปดนะครับ ต่อไปเลื่อนขึ้นไปอีกครับสิบแปดนะครับเลื่อนไปก็จะเป็นเฟสสิบเก้าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเฟสยี่สิบนะครับเราเขียนไว้ก็ได้ยี่สิบคือโน้ตตัว G นะครับตัว G ตรงนี้นะสูงขึ้นนิดนึงนะครับอ่า อยู่เส้นน้อยที่สี่เลยทีเดียวนะครับอ่าเราก็ไล่ไปครับ อ่า นะครับอ่าต่อไปครับ เลื่อนขึ้นไปอีกครับสิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองตัวนี้เนาะ อ่าก็จะได้โน้ตตัวลาหรือ A นั่นเองนะครับอ่าขอแก้ตรงนี้นิดนึงอาจจะปิดไปนะครับ ยี่สิบสองคือโน้ตตัว A นั่นเองนะครับอ่าตรงนี้นะครับอาจจะอยู่สูงนิดนึงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับบนเส้นน้อยที่สี่นะครับระหว่างสี่กับห้าเนาะเขียนไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็จะได้โน้ตตัว A ครับไล่มาครับ T โด เร มี ฟา โซ นะครับแล้วก็ลา นะครับยี่สิบสามเลยนะครับยี่สิบสามต่อไปสุดท้ายนะครับเฟสยี่สิบสี่นะครับก็จะเหมือนคล้ายๆเฟสที่สิบสองนะครับพอดีกีตาร์ครูตั๋วนะครับ อ่า มันล้วงไม่ถึงนะเพราะว่าเฟตกีตาร์ตัวนี้มีแค่ยี่สิบสองเฟตนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่มีกีตาร์ยี่สิบสี่เฟตนะครับเราก็สามารถฝึกไล่ได้นะครับก็จะจากต้นนะครับเริ่มจากทีแล้วก็จบทีเหมือนเดิม นะครับครบคู่เสียงเนาะอ่าทีนี้มา เริ่มต้นนิดนึงครับทีตรงนี้นะโด เล มี ฟา ซอนลาแล้วก็ที อ่าตรงนี้นะครับส่วนใครจะจำเป็นลักษณะการเล่นของเสียงแตกก็ได้นะครับอ่าอาจจะเล่นมานะ นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มอรรถรสในการฝึกซ้อมของเรานะครับก็สามารถเอาเสียงแตกมาฝึกใช้ได้นะครับก็อย่าลืมนะกันนะครับตรงนี้เป็นเฟดที่มันลึกค่อนข้างจะลึกเนาะ นะครับ อ่า ก็ลองฝึกซ้อมนะครับแล้วก็ฝึกจำดูนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับเป็นโน้ตในสายเปล่าเราก็เป็นโน้ตที่เราสามารถฝึกได้อยู่แล้วนะครับส่วนกีตาร์โปร่งก็อาจจะยากนิดนึงเนาะเพราะกีตาร์โปร่งมันมีประมาณทักยี่สิบเอ็ดนะครับบางตัวก็มีสิบเก้า ยี่สิบนะครับประมาณนี้นะครับเราก็หากีตาร์ไฟฟ้ามาฝึกก็ได้หรือว่า กีตาร์โปร่งครูตัวให้ฝึกประมาณสักสิบสองเฟสแรกนะครับแค่นี้ก่อน อะไรครับ แค่นี้ก็ได้ นะครับก็คือฝึกเฉพาะโน้ต ในสิบสองเฟสแรกที่กีตาร์ไปถึงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในชุดสายถัดไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ